สวัสดีค่ะ ผู้ชี้ทางแห่งความสงบของจิตใจและวิญญาณนะคะ ทุกท่านคะเป็นยังไงบ้างการปฏิบัติธรรมของท่าน สงบเย็นไหมคะ ถ้าสงบเย็นก็คือใช่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของชนชาติที่ฉลาดที่สุดนะคะ ในโลกนี้ให้ตัดสินกันเองนะคะ อ่า พูดถึงชาวยิวนะคะ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดใน ดินแดนอิสราเอล ซึ่งเป็นที่ตั้งของประเทศอิสราเอลในปัจจุบันนะคะ เมื่ออาณาจักรต่างๆยึดครองดินแดนดังกล่าวก็ขับไล่ชาวยิวออกไปเป็นจำนวนมาก ครั้งใหญ่ที่สุดก็ใน จักรวรรดิโรมันในปีคศ เจ็ดสิบนะคะ เมื่อถูกขับไล่ยิวก็ ตั้งถิ่นฐานไปในที่ต่างๆทั่วโลก ทั้งในตะวันออกกลาง แอฟริกาเหนือ ยุโรป ทวีปยุโรป อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ รวมทั้งทวีปเอเชียด้วยนะคะ ยิวมีความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ พิธีกรรม ประเพณี วรรณกรรม การปฏิบัติการทางศาสนา สายสัมพันธ์ในครอบครัว ถือเรื่องการศึกษาเป็นสำคัญนะคะ ชาวยิวใช้ภาษาฮิบรู ซึ่งถือว่าเป็นภาษาศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอ่อ ชาวยิวเนี่ยมีกฎของชาวยิวคืออะไรคะ การกู้ยืมเงินต้องคิดดอกเบี้ย ในขณะที่ฝรั่งไม่ประสีภาษากับการกู้ยืมเงิน ยิวก็ครอง โลกในฐานะนายทุนค่ะ อยู่ในเมืองฝรั่งของตนเอง แม้ว่าไม่มีแผ่นดินอยู่ ยิวเป็นกระเป๋าเงินของพระราชาขุนศึก อัศวินในขณะที่ฝรั่งเหล่านั้นโมแต่แย่งชิงแผ่นดินกันนะคะ ยิวก็แย่งชิงเงินทองของพวกฝรั่งมานะคะ ชาวยิวที่อยู่นอกประเทศน่ะ ตั้งแต่ ยุคกลางถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็พยายามต่อสู้ตั้งถิ่นฐานนะคะ จนกระทั่งได้เป็นประเทศอิสราเอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อตั้งประเทศได้แล้ว ชาวยิวทั่วโลกนะคะ ก็ส่งเงินค่ะ กลับไปช่วยประเทศนะคะ ทำให้ประเทศมีความมั่นคงมั่งคั่ง พัฒนาทะเลทรายให้เป็นสีเขียวชอุ่ม นะคะ เกษตรกรรมก็ดีเยี่ยม มีเทคโนโลยีมากมาย เป็นประเทศแรกที่ผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลนะคะ ทีนี้ชาวยิวเนี่ยทำไมถึงมองว่าชาวยิวเป็นคนเก่งเพราะอะไรคะ ชาวยิวได้รับรางวัลโนเบลมากมาย ทางทางวิทยาศาสตร์เศรษฐศาสตร์ เป็นศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ เศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีผู้คุมอำนาจของโลก นะคะ เป็นนักคิดนักเขียนนักดนตรีที่เป็นอัจฉริยะนะคะ เนี่ยค่ะ ทำไมว่า ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองฮิตเลอร์จึงได้ฆ่าชาวยิว นะคะ ทีนี้เพราะว่า ฮิตเลอร์เขามองว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์อารยันนะคะ ชาวยิวเป็นเผ่าพันธุ์ที่ด้อยกว่าก็พยายาม ให้เผ่าพันธุ์อื่นอ่อนแอลงเพื่อว่าเขาต้องการยึดครองโลกนะคะ ชาวยิวก็ถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกรรจ์ของ เผ่าพันธุ์อารยัน ของเยอรมัน จึงลงมือฆ่าชาวยิวมากกว่า สิบเอ็ด ล้านคนในสงครามโลก ซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมที่ใหญ่มากนะคะ ชาวยิวที่รู้ตัวล่วงหน้าก็ออกจากประเทศยุโรป ออกจากทวีปยุโรปนะคะ มุ่งหน้าไปสู่เซี่ยงไฮ้ในจีน ซึ่งมีเศรษฐกิจค้าขายดีเยี่ยมก็เข้าไปตั้งชุมชนนะคะ ทำให้ อยู่ทางเหนือส่วนมากจะอยู่ทางเหนือกระจายไปทั่วประเทศจีน ทำให้มีการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมและชาติพันธุ์นะคะ นักประวัติศาสตร์เดิมมองว่าชาวมองโกลอยเนี่ยเป็นชาติพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในโลก แต่ต่อเมื่อมาแต่ต่อมาเมื่อมีชาวยิวเข้าไปอพยพอยู่ด้วยก็มีการผสมผสานกัน นะคะ ก็ทำให้ชาวมองโกลเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในโลกเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่ก็จะมาพูดถึงเผ่าพันธุ์ อีกเผ่าพันธุ์หนึ่งนะคะ ก็คือชาวอารยัน นะคะ ชาวอารยันเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในเอเชียกลาง นะคะ ในช่วงก่อนประวัติศาสตร์ อพยพเข้าสู่ตอนเหนือของอินเดียช่วง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะคะ ใช้ภาษาอินโดยุโรเปียนนะคะ ก่อนที่ชาวอารยันจะอพยพเข้ามาเนี่ย เอ่อ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุมีศาสนาเกิดขึ้นเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีมาแล้วก่อนคริสตกาลนะคะ ก็มีการทำเกษตรเจริญรุ่งเรืองที่สูงสุดก็คือประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสตกาลนะคะ ชาวอารยันจะมีรูปร่างสูงผิวขาวจมูกยาวผมสีอ่อนตาสีอ่อนนะคะ แต่ก็มีชาวกรีกที่มีผิวขาวผมดำเช่นชาวอิตาลีในปัจจุบัน ชาวอารยันมีการศึกษาสูง เมื่อเข้าตั้งถิ่นฐานที่ใดก็ครอบครองเศรษฐกิจได้โดยง่ายนะคะ ทีนี้เมื่อพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชของกรีก อพยพอ่าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อพยพยกทัพไปกรีไปตีอินเดียเมื่อปี เมื่อ สามร้อยยี่สิบหก ปีก่อนคริสตกาลก็ใช้เวลาตีหลายปี นะคะแต่ก็ตีไม่ได้ นะคะทีนี้ชาวกรีกก็ยอมรับเลยว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์ของอินเดียเนี่ยเจริญก้าวหน้ากว่ากรีกมากเลยนะคะ ผลที่สุด พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็ยกทัพกลับค่ะนะคะ แต่ทีนี้ พวกชาวทหารที่อยู่กับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์นะคะ ก็เบื่อแล้วในการรบทำมานานนะคะ ก็ปรารถนาที่จะกลับบ้านนะคะ บางส่วนก็ขี้เกียจกลับแล้วค่ะ เพราะเห็นว่าบางส่วนเนี่ย เห็นว่าทางเหนือของอินเดียอากาศดี ภูมิประเภทประเภท ภูมิประเทศก็ดีนะคะ เหมาะแก่การตั้งรกรากส่วนหนึ่งก็จึงอยู่ที่ อินเดียต่อไปนะคะ ทีนี้เมื่อตั้งรกรากก็ครอบครอง เพราะเขามีความรู้สูง เศรษฐกิจง่าย เขาก็เป็นพวกที่ จัดตั้งระบบวรรณะขึ้นเพื่ออะไร เพื่อแบ่งแยกพลเมืองของตนออกจากชาวพื้นเมือง ซึ่งมีผิวคล้ำร่างกายปานกลางนะคะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะ เศรษฐกิจของอินเดียอยู่ในมือของชาวอารยันเป็นส่วนใหญ่นะคะ กิจการใหญ่โตทั้งหลายแหล่เลย ถ้าสืบเนื่องกันขึ้นไปก็เป็นชาวอารยันหมดเลยนะคะ พระพุทธเจ้าของเรา ใน ภัทรกัปนี้ก็เป็นชาวอารยันนะคะ นี้จะพูดต่อไปถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทำไมต้องพูดถึงเรื่องอย่างนี้ เพราะว่าอะไรประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในวงแหวนแห่งไฟ วงแหวนแห่งไฟก็คือแนวของแผ่นดินรอบๆมหาสมุทรแปซิฟิก ที่มีภูเขาแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อย นะคะ เริ่มจากนิวซีแลนด์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น รัสเซีย แคนาดา ข้ามไปฝั่งอเมริกานะคะ ก็มาถึงชิลี เปรู นะคะ เป็นรูปเกือกม้าค่ะนะคะ เมื่อหลายร้อยปีก่อนนะคะ เมื่อหลายปีก่อน เกาะกากาตัวที่มีเนื้อเนื้อที่ ยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร เกิดระเบิดค่ะ ทำให้เกาะทั้งเกาะจมลงใต้ทะเล เกิด เกิดคลื่นสึนามิตามมานะคะ กระทบกับชายฝั่งที่อยู่มากมาย รอบๆบริเวณนั้น ทำไมต้องพูดถึงญี่ปุ่น เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ย ตั้งอยู่ในแผ่นดินที่มีรอยเลื่อนอยู่สี่รอยนะคะ เป็นจุดบรรจบของแผ่นรอยเลื่อนของเปลือกโลกนะคะ รอยเลื่อน สี่รอยเนี่ย มีรอยเลื่อนที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อ รอยเลื่อนอามูเลียอยู่ทางใต้ของญี่ปุ่น นะคะ ชื่อว่านันไก ทางภาษาญี่ปุ่นนะคะ เขาชื่อว่ารอยเลื่อนเมกะนันนันไกเมกะทรัสที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงและสึนามิขนาดใหญ่นะคะ ทีนี้ เมื่อปกติเนี่ยค่ะ แล้วก็มีรอยเลื่อนอีกอันหนึ่งนะคะ ก็รอยเลื่อนแปซิฟิกอยู่ทางตะวันออก ของญี่ปุ่นนะคะ เมื่อเกิดการเคลื่อนตัวของ เปลือกโลกนะคะ ก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ญี่ปุ่นที่โทโฮกุในปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยปกติญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเจอแผ่นดินไหวบ่อยมากเขาชินนะคะนะคะ ปกติปีหนึ่งเขาจะเกิดประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ ครั้งนะคะ ขนาดก็ห้าลิตร เจ็ดลิตรก็เป็นอย่างน้อยก็ปีละครั้งนะคะ แต่แปดลิตรนี่น่ากลัวแล้วค่ะ เพราะอะไรคะ มันใหญ่มากเลย ถึงถึงต้องคอยระวัง ปัจจุบันเนี่ยค่ะ มันเกี่ยวโยงกับการ เกี่ยวโยงนะคะ โทษทีค่ะ กับการเรื่องการที่เราถ้าถ้าพุทธในหลักศาสนาพุทธก็เกี่ยวโยงในเรื่องของกรรมนะคะ มีกรรมเป็นแดนเกิดค่ะ คนญี่ปุ่นเนี่ยมีกรรมเพราะว่าต้องเกิดในแผ่นดินของเขา เป็นกรรมที่ทำมาจากอดีตชาติทำให้เกิดในภพภูมิต่างๆ เขาต้องไปเกิดในแผ่นดินที่มีรอยเลื่อนอยู่มาก นะคะ มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ บุคคลทำกรรมอันใดไว้ก็ต้องรับผลของกรรมนั้น เพราะว่าอะไรคะ เขาไปฆ่าคน ที่ชาวจีนสองแสนกว่าคน ไปบุกไปโจมตี กองเรือของสหรัฐอเมริกาทำความเสียหายมากมายเห็นไหมคะ ตอนนี้เขาก็เลยต้องระวังตัวเองในเรื่องของแผ่นดินไหว แต่เขาก็เตรียมตัวอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่เตรียมตัวนี่ค่ะ คือเขาก็ต้องรับผลของกรรม เพราะกรรมบางอย่างมันให้ผลนะคะ บางอย่างมันจะให้ผลแบบชาติต่อไปหรือว่า อีกหลายชาติหลายภพนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลด้วยนะคะ เราโชคดีแค่ไหนที่อยู่ในแผ่นดินนี้สุวรรณภูมินะคะ เป็นแผ่นดินที่สงบร่มเย็นมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาตินะคะ ก็ไม่มีอะไรวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องกรรมว่าทำไมญี่ปุ่นถึงได้เกิดแผ่นดินไหว ทางญี่ปุ่นเขาเตรียมการค่ะ ต้นเดือนหน้าจะมีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก ซึ่งเขาก็ต้องระมัดระวังนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะมีผลหรือเปล่า ก็ท้ายนี้ขอให้ทุกท่าน มองดูลมหายใจของตัวเองนะคะ ค่อยๆทำค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เร่งค่ะ ขอให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยิ้มกับโลกหรือยัง ถ้าท่านยิ้มกับโลก โลกก็ยิ้มกับท่านด้วยนะคะ ท้ายนี้สาธุสาธุอนุโมทามิค่ะ